มาแล้วรถตู้พยาบาลไฟฟ้าที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ช่วยชีวิตฉุกเฉินโดยดึงไฟจากแบตเตอรี่มาใช้เป็นยังไงไปดูกันสำหรับรถรุ่นนี้นะเป็นรถตู้ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ของเครือ Geely นะครับโดยซีรีส์ชื่อว่า Farizon อี วี นะถ้าเป็นรถไฟฟ้าเชิงพาณิชย์นะไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถหกล้อสิบล้อจะใช้คำว่า Farizon อี วี ทั้งหมดนะครับนับว่าเป็นการเปิดตัวในประเทศไทยครั้งแรกในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้และจะจำหน่ายนำเข้าโดยบริษัท King Gen หากดูจากมิติตัวรถถือว่าเป็นรถตู้ที่ไซส์ค่อนข้างใหญ่ความสูง สองจุดห้า เมตรระยะฐานล้ออยู่ที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบมิลลิเมตรมาดูดีไซน์กันบ้างนะดีไซน์ข้างหน้าเป็นไฟตัว C แอล อี ดี นะครับแล้วก็เส้นยาวพร้อมกับโลโก้ของ Farizon นะครับแล้วก็สิ่งที่เป็นจุดเด่นเลยก็คือด้านหน้าฝากระโปรงจะปิดทึบทั้งหมดเดี๋ยวเราเปิดฝากระโปรงด้านหน้าดูดีกว่าว่าจะมีอะไรเปิดมาปุ๊บโอ้โหนี่ฮะเห็นชุดอินเวอร์เตอร์ชุดควบคุมมอเตอร์จะเห็นว่าอันนี้เป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหน้าขนาด สองร้อยยี่สิบแปด แรงม้านะครับตัวนี้เป็น All in one นะฮะเทคโนโลยีของทาง Geely Group เลยจะเห็นชุด coolant นะฝากระโปรงถือว่าค่อนข้างสั้นเป็นรถตู้หน้าสั้นขับได้ค่อนข้างง่ายส่วนขุมพลังแบตเตอรี่ที่ให้มานะเป็นลิเธียมไอรอนฟอสเฟตหรือ แอล เอฟ พี นะซึ่งวิ่งได้ สองร้อยไปสอง กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จรองรับ ดี ซี Fast Charge ได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์เรามาดูส่วนของท้ายรถกันบ้างนะประตูด้านหลังเนี่ยจะเป็นประตูแบบตู้กับข้าวซ้ายกับขวาเปิดได้สองบานพร้อมๆกันเพื่อจะได้ทำงานโหลดเตียงขึ้นเตียงลงได้สะดวกสิ่งที่เป็นไฮไลท์ในส่วนของโครงสร้างรถตู้ไฟฟ้าคันนี้นะก็คือเวลาเราเปิดประตูด้านหน้าและประตูด้านข้างนะจะเห็นว่าไม่มีเสาบีนะเพราะเขาดีไซน์ออกมาให้มีความแข็งแรงไม่ต้องมีเสาบีให้มันเกะกะเวลาขึ้นลงหรือเอาของขึ้นโหลดลงเนี่ยจะทำได้สะดวกมากขึ้นเรามาดูสิ่งอำนวยความสะดวกในรถกันบ้างดีกว่าเปิดประตูไปปุ๊บนี่บันไดไฟฟ้าด้านข้างนะโผล่ขึ้นมานะเพราะสเต็ปรถตู้คันนี้ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับพอเข้ามาแล้วต้องการเป็นส่วนตัวทำยังไงกดสวิตช์ตรงนี้นะพอกดปุ๊บฟิล์มจะทึบแสงทันทีนะพอกดปิดนี่ก็จะใสเหมือนเดิมและแน่นอนนะครับรถคันนี้เป็นรถพยาบาลนะจะต้องมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตฉุกเฉินไม่ว่าจะเป็นเครื่องให้ออกซิเจนเครื่องปั๊มหัวใจซึ่งล้วนแต่ดึงไฟจากแบตเตอรี่ลูกใหญ่แปลงออกมาใช้งานได้เลยส่วนด้านหน้าห้องคนขับจะเป็นสองที่นั่งนะครับมีจอ infotainment ตรงกลางนะครับแล้วก็มีจอด้านหลังพวงมาลัยคนขับนะก็ถือว่าน่าสนใจนะในการเอารถตู้ไฟฟ้ามาทำเป็นรถพยาบาลฉุกเฉินนะครับเพราะว่าเอาไฟฟ้ามาใช้งานกับอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับนอกจากมาทำรถพยาบาลแล้วเอามาทำเป็นรถขนของหรือรถ passenger ก็ทำได้เช่นกันสำหรับเจ้าตัว Geely Farizon คันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทคิดว่าราคาเป็นยังไงน่าสนใจกันไหมกับรถพยาบาลไฟฟ้าคันนี้